กำลังจะบินไปสิงคโปร์ใช่ไหม ฟังให้ดีนะ เพราะแค่พฤติกรรมที่คนไทยทำกันเป็นเรื่องปกติ อาจทำให้คุณโดนปรับเป็นหมื่น หรือหนักกว่านั้น โดยไม่รู้ตัว ข้อที่ หนึ่ง ห้ามนำเข้าหมากฝรั่ง ใช่ครับ แค่หมากฝรั่งก็ผิดกฎหมาย ถ้าคุณเอาเข้ามาโดยไม่มีใบสั่งจากหมอ เตรียมโดนยึดของและอาจโดนปรับ เพราะรัฐบาลเขาจริงจังเรื่องความสะอาดสุดๆ ถึงขั้นแบนมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ข้อ สอง ห้ามถ่มน้ำลาย ทิ้งขยะในที่สาธารณะ สิงคโปร์ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด ไม่ใช่เพราะคนสะอาดอย่างเดียว แต่เพราะมีกฎหมายเข้มมาก ทิ้งขยะผิดที่หรือถ่มน้ำลายลงพื้น โดนปรับหลักพันบาททันที แถมบางเคสมีบันทึกประวัติไว้ด้วยนะ ข้อ สาม ห้ามแชร์หรือแฮ็ก Wi-Fi คนอื่น นี่ก็เรื่องที่หลายคนไม่รู้ ถ้าไปเปิด hotspot แชร์ให้คนแปลกหน้า หรือพยายามแฮ็ก Wi-Fi โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์ในสิงคโปร์ มีโทษทั้งจำทั้งปรับ กฎเขาเข้ม แต่บ้านเมืองก็เลยสะอาดและปลอดภัย ถ้าไม่อยากเสียค่าปรับฟรีๆ จำไว้เลย สาม อย่างนี้ อย่าทำเด็ดขาดตอนอยู่สิงคโปร์